นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียวปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงปลูกอ้อยเต็มไ,ไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่นี้ที่เหลือปลูกลำไยกล้วยข้าวโพดขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสม,มุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขายได้เงินไปซื้อปลากลับมากินที่บ้าน<อ>ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่า,มาแมลงเป็นพิษนายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัยนาย <c oughs> นแดงป่วย <c oughs> ต้องไปโรงพยาบาลนายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตก <c oughs> นายแดงกลุ่มนายเขียวไม่กลุ่มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้โพดและลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโลวงพ่อเห็ดมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่นายนแดงไม่เหลืออะไรเลยต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมืองนายเขียวทำเกษตรประณีตนายแดงทำเกษตรเชิงเดียว